กลับแล้วครับขบวน556นะครับ เมื่อเช้าตอนมาผมไม่ได้ถ่ายนะครับติดทำงานนะครับตอนที่ผ่านบ้านไผ่ผ่านไปประมาณ 2:30 นี่แหละครับเมื่อเช้า ครับไอ้ขบวนตอง5ขากลับกลับเร็วอยู่นะครับ บ่าย 2:30ถึงบัวใหญ่แล้วนะครับแต่ดูแล้วน่าจะ วิ่งตัวเปล่ากลับนะครับดูแล้ว อันนี้รถเกลือก็กำลังถอยทำสับเปลี่ยนอยู่นะครับ สับเปลี่ยนไปรางริมสุดนู้นนะครับรถเกลือ โอ้มาสั้นมากนะครับขบวน556กี่ตู้น่าจะ2ตู้หรือเปล่านะครับ โอ้2ตู้จริงๆนะครับ <laughs> ขากลับสั้นมากครับ เดี๋ยวก็จอด สับเปลี่ยนพขรนะครับ น่าจะเติมน้ำมันอีกด้วยหรือเปล่านะครับขบวน556แต่ตอนมาเมื่อเช้านี้ไม่รู้ว่า มายาวหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้ถ่าย แต่ขากลับสั้นมากครับ